มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้นะคะ สี่สิบเอ็ด จังหวัดยังคงมีฝนค่ะ กทมตกร้อยละ สามสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศา เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์ลักษณะอากาศทั่วไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ระบุนะคะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังอ่อนลงนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนลดลง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงนะคะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงของฤดูฝน การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีน้อยลงค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร และร้อยเอ็ดค่ะ ภาคกลางนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยาค่ะ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากนะคะบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากนะคะบริเวณจังหวัดระนอง ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ